เรื่องจริงผ่านจอ Theseries อย่ากลัวชีวิต เอาชนะชีวิตให้ได้ อยู่เพื่อวันนี้ ตั้งตารอวันพรุ่งนี้ ทุกครั้งที่คุณตื่น คุณชนะแล้ว เพราะฉะนั้นทำแต่ละวันให้คุ้มค่าที่สุด นี่คือชายที่เป็นเจ้าของข้อความข้างต้นครับ คุณแกส หรือแกเรตเพน อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นชาวอังกฤษที่มาสร้างครอบครัวที่ประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ยึดอาชีพขายเบอร์เกอร์ หลังเจอวิกฤตในชีวิต การขายที่มีสไตล์และแนวคิดเป็นของตัวเอง ทำให้คุณแก๊สเป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยเฉพาะคนพิการและคนที่กำลังลำบากได้อิ่มท้อง อิ่มใจกับคำพูดและแฮมเบอร์เกอร์ที่หยิบยื่นให้
เวลาขายอาหาร ก็มีคนคุยกันด้วย ไม่ไม่ได้เอออาหารไปเออเออเออไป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 ผมชอบคุยกันด้วยถ้าคุณโอเคไหมพี่ร้อนเนาะเป็นอะไรไหมปกติคนไม่มีแบนชอบคุยกันตลอดแต่ผมเต็มใจตลอดแต่ผมให้อาหารฟรีผมมีความสุขแล้วก็คนนั้นก็มีความสุขเหมือนกัน
ขณะที่ทีมงานกำลังถ่ายทำเรื่องราวของคุณแก๊ส เราก็สังเกตเห็นคุณป้าท่านหนึ่ง กล้ากล้ากลัวกลัวที่จะเข้าไปซื้อ แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเข้าไปซื้อ แล้วคุณแก๊สกับภรรยาก็ให้คุณป้าทานเบอร์เกอร์แบบฟรีๆครับ
เพราะว่าเรารายได้น้อยเนาะเราก็ไม่กล้าทานค่ะ เพราะว่าเราก็อยากทานอยู่ แต่ไม่มีตังค์กลัวค่ะ <laughs> นะ
วันนี้ได้กินฟรีดีใจมาก
ค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ
คุณแก๊สต้องใส่ขาเทียมทั้งสองข้าง เพราะช่วงหนึ่งตอนที่เขาเป็นนักมวย เขาได้วิ่งฝึกซ้อมในระยะทาง แปด กิโลเมตร แต่ระหว่างทางเขาเกิดอาการหน้ามืด และวูบหลับไปที่บริเวณทางรถไฟ ก่อนจะตื่นมาพบกับฝันร้าย รถไฟได้ทับขาของเขาไปเสียแล้ว สิ้นสุดการรักษาเพื่อรักษาชีวิตเขาไว้นั่นคือ การตัดขาทั้งสองข้าง หลังจากร่างกายเป็นปกติเริ่มชินกับการใช้ขาเทียม เขาได้มีอาชีพใหม่นั่นก็คือนักบินครับ ต่อมาในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เขาต้องเปลี่ยนอาชีพจากนักบิน และหันมาใช้ฝีมือในการประกอบอาหารเป็นอาชีพใหม่ นั่นก็คือการทำแฮมเบอร์เกอร์ขาย หลังภรรยาชมว่าอร่อย และชวนให้ลองทำขายดู ส่วนวันว่างเขาก็มักจะใช้เวลาไปกับการออกกำลังกาย ดูเหมือนทุกอย่างจะง่ายๆ สบายๆ สำหรับการใช้ชีวิตของคุณแก๊ส ทั้งๆที่เขาไร้ขาทั้งสองข้าง
ชีวิตคนพิการทรมานตลอดทุกคน ทำไมไม่ใช่คนปกติ คนพิการตื่นเต้นเวลาเป็นคนธรรมดา I like to try to continue my life from before, try to be normal. I don't think I'm disabled. I just don't have legs. But many people see see me and think, เฮ้ยขาเทียมเก่งเก่งเก่งไม่ใช่ไม่ใช่เก่ง I มีชีวิต
ความคิดนี้ได้นำพาคุณแก๊สทำอะไรได้เหมือนกับคนปกติ เขาไม่เคยจมปลักอยู่กับที่หรือกลัวการที่จะใช้ชีวิต หนึ่งกิจกรรมที่คุณแก๊สชื่นชอบและมักหาเวลาว่างมาทำเพื่อเป็นการพักผ่อน นั่นก็คือการเล่นพารามอเตอร์
ตอนนี้จะรอรอลมแรง ตอนนี้มีทีก็ take off ได้ landing ได้ แต่ที่นี่โอเคนะ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลย ดู windsock ก็ ตรงได้ตอนนี้ตรงก็วิ่งที่นู่น ออกไปเลย Not too bad. มีคนหนึ่งนะ คนอเมริกาบินถึงหมื่นห้าพันฟุต จริงๆ แต่ผมไม่บินสูงเท่าไหร่ สูงมากก็หายใจไม่ออก อันตรายเอ่อ เป็น altitude sickness ไม่ดี
ทุกครั้งที่ลอยอยู่เหนือน่านฟ้า เขาจะรู้สึกเบาสบายและเป็นอิสระ การใช้ชีวิตที่ไม่มีอะไรมาจำกัดชายผู้นี้ได้จริงๆ ส่วนฝีมือการทำแฮมเบอร์เกอร์ คุณแก๊สลงมือทำเองทุกขั้นตอนครับ
อันนี้หมูนี่ผมทำเองเลย มัดเอง ก็เป็น secret recipe อันนี้มีชีส มีชีสเป็นกล่องไม่ใช่แผ่นเบคอน ไม่เหมือนเบคอนจริง แต่ว่าอร่อยรสรสเอ่อ มันกิน เค็มกับ ควัน smoky smoky taste นั่นแหละแล้วคนชอบด้วย แต่เวลาสุกก็กรอบไม่กรอบเป็นอร่อย เบคอนจริง เวลากัดก็เหนียวส่วนนี้อันนี้ดีกว่า
เป็นเวลาเกือบ สี่ ปีแล้ว จากวันที่เริ่มต้นขายจนถึงวันนี้ ใครที่อยากจะลองชิมฝีมือของคุณแก๊ส สามารถแวะไปได้ที่ร้านกัปตันคอร์เนอร์เบอร์เกอร์ส อยู่ย่านวงแหวนรามอินทราบริเวณหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นหมู่บ้านมันธนา ขายวันพุธถึงวันอาทิตย์ ปกตินอกจากจะขายให้กับคนทั่วไปแล้ว ส่วนหนึ่งเขายังแบ่งปันให้กับผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสได้ลองกินกันแบบฟรีๆด้วยนะครับ การยืนด้วยเท้าของตัวเอง สร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสองมือตัวเอง คุณแก๊สทำมันได้เต็มที่อย่างไม่มีข้อจำกัดใดๆในชีวิต แม้ร่างกายจะถูกตีตราว่าเป็นคนพิการ
ผมเห็นที่ประเทศไทย ไม่มีคนช่วยคนพิการเยอะ ปกติ ไปเที่ยวทำอะไรคนพิการไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรช่วย แล้วก็เวลาผมเจอคนพิการมาที่ร้านผมเต็มใจมากตลอดเวลาผมบอกคนพิการเอาไม่เอาตังค์ไม่เอาตังค์ไม่เป็นไรผมดีใจคุณมาที่นี่ แล้วก็ผมเจอ บ่อยมากคนจรไม่มีเงิน มาเดินเล่นที่นี่ด้วยซึ่งผมคิดสลับกันเป็นโอเคผมแจกฟรีสองคน แล้วก็คิดอีกเอ้ย ทำไม เป็นวันเกิดด้วยเนาะวันเกิดก็กินฟรีด้วยแต่ว่า ไม่มีไม่มีอะไรให้วันเกิดนะแต่ผม เป็นคนแบบ คิด เต็มใจตลอดคนกินเบอร์เกอร์ผมมีความสุขมาก และเวลาเจอคนอื่นเจอเจอคนพิการลูกชายเป็นคนพิการผมเป็นคนพิการแล้วก็ผมเจอ คนแบบเมื่อก่อนผมเป็นคน สบายสบายใจตลอดแล้วเอาให้คนทุกคนเลยเสิร์ฟเบอร์เกอร์ฟรีคนพิการคนไม่มีตังค์เราก็วันเกิดก็กินฟรีได้
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับ ส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอเดอะซีรีส์
ก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเป็นที่นับถือกัน
กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
ก่อนนะไม่เชื่อเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้เชื่อ เพราะว่าทำให้ครอบครัวเราดีขึ้นไปเรื่อยๆบน เดือนอะ